ทาย กว้างเท่าไหร่ สองเมตร อ่าโอเค งั้นลืมไปซะคิดว่าอาจารย์ไม่ได้ถามก็แล้วกันนะ <laughs> อ่ะ มีใคร เอาแฟนอ๋อยดีกว่า กว้างเท่าไหร่ อ่าฮะ หนึ่งโยชน์โอ้โห อ่ะอ๋อย ไม่รู้ อ่ะต่อไปต้องจำนะโธมัทุกัมพลศิลาอาจสีแดงเนี่ยกำมะหยี่เนี่ยรู้จักปะล่ะ ใช่เพราะนั้นต้องรู้ว่าเท่าไหร่อ่ะกิฟเท่าไหร่ สิบหกโยชน์ อ่า อ่ะกรชาญ ฮะไม่รู้อะไรจำไม่ได้นะอ่ะเด็กน้อยต้องรู้แน่นอนหน้าตาเนี่ย นะ อ่ะพ่อหลับไปซะแล้ว <laughs> อ่าให้เท่าไหร่ ไม่ไม่รู้นะอ่าไม่มีใครตอบได้เลยนะ อ่ะเราหน้าตาเหมือนฉลาด สี่โยชน์ นะอ่าเรา ไม่รู้อ่ะคราวนี้จำเอาไว้เลยนะ จำเอาไว้ให้แม่นเลยนะ มัทุกัมพลศิลาอาสน์ สีแดงกำมะหยี่นะฮะมีใบมี ดอกไม้เนี่ยหอมหวนเนี่ยอยู่บนอยู่บนที่นั่งนะ เมื่อพระอินทร์นั่งลงไปเนี่ยจะจมไปศิลานั้นน่ะที่เป็นหินเนี่ยนะ จะจมไปถึงกึ่งของพระวรกายเลยนี่แล้วท่านก็จะเท้าอย่างนี้นะฮะจริงๆเป็นหินแผ่นเดียวนะแต่เมื่อพระองค์นั่งไปเนี่ยจะยุบลงไปเหมือนฟูกอะนะไปที่ครึ่งพระวรกายแล้วมือเนี่ยก็จะพาดตรงนี้ได้เลย สบายมากนุ่มอย่างมากนะ มีความกว้าง ห้าสิบโยชน์ ห้าสิบฮะ อ่า ห้าสิบโยชน์นะ ถามว่า ถามว่าประเทศไทยเนี่ย อ่า กี่โยชน์ฮะ อ่าประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ยนะฮะตั้งแต่หัวจดท้ายเนี่ยกว้าง หนึ่งร้อยหกสิบโยชน์ นะประเทศไทยเนี่ยนะ แต่อันนี้กว้างเท่าไหร่ฮะ ห้าสิบโยชน์ นี่ ค่อนประเทศอะเกือบเกือบนะ แล้วมีความยาว นะฮะนี่ความกว้างคือด้านนี้นะความยาวคือด้านนี้ ความยาวหกสิบโยชน์ อ่าหกสิบโยชน์มีความหนา อ่าความหนาลงไปเนี่ยนะฮะ อ่าสิบห้าโยชน์ นี่เพราะนั้นจำเอาไว้นะฮะ ห้าสิบหกสิบคูณ สิบห้า แล้วลองคิดดูแล้วกันว่า พระอินทร์เนี่ย พระวรกายเนี่ยจะใหญ่ขนาดไหน พอพอนึกภาพออกใช่ไหมอ่า ปรากฏว่ามันพูดถึงเรื่องนี้แล้วมันต้องพูดถึงความฝันด้วย ปรากฏเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาจารย์ฝัน ฝันว่าเออเดินเดี๋ยวจะไปไป ไปที่อะไรอะ ไปที่เชียงใหม่ซะหน่อยนะกำลังเดินไป ในขณะเดินไปก็หันไปทางขวา นะฮะซึ่งมันเป็นตอนอ่าเช้ามืดนะเกือบเกือบสว่างแล้ว อาจารย์ก็เห็นภูเขา นะเห็นภูเขาเนี่ยโอ้โหเป็นทิวใช่ไหมทิวเขาแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้มันโด่ขึ้นไปสูงเลย เลยเทือกเขานั้นไปตั้งเป็นเท่าตัว ก็มองไปเอ๊ะแล้วมันเออมันเคลื่อนที่ได้นะ เคลื่อนที่ได้อย่างเงี้ยนะโอ้โห แล้วสักพักปรากฏว่ามันมันอะไรอ่ะก็เลยจ้องจ้องดูอ้าว เป็นเหมือนยักษ์ นะอ่าเป็นเหมือนยักษ์แต่เดินเนี่ยนุ่มๆนะ ไม่มีเสียงตึงตั้งตึงตั้งไม่มี เดินนุ่มๆมาก็เดินมาเอ้ยเราก็เลยยืนดูดีกว่าเอ้ยมันอะไรวะตัวอะไรมันใหญ่ขนาดนี้ อะไรเห็นไกลๆก็รู้แล้วว่าอ้าวนี่เทวดานี่นะ อ่าเอ๊ะเทวดาอะไรอะทำไมใหญ่มากเหลือเกิน คือใหญ่กว่าภูเขาอีกอ่ะ อ่าแล้วปรากฏเขาก็เดินเขาจะเดินไปทางนู้นนะอ่า ปรากฏเขาก็เดินผ่านมา เจอเรานะอาจารย์ก็ดูโอ้โห โอ้โหนี่มันนี่มันโคตรยักษ์เลยนี่มันไม่ใช่ยักษ์ธรรมดานะแต่มันโคตรยักษ์ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเพราะเราดูหนังสิบสองบ่อย อ่าเรารู้ว่ายักษ์เนี่ยมันตัวประมาณภูเขา แต่อันนี้มันโอ้โหมันใหญ่กว่าภูเขาอีกหลายเท่านะ ปรากฏว่า เราเดินมาปุ๊บเนี่ย เราก็ เก็บรายละเอียดเลยว่าเอ๊ะหน้าตาเป็นยังไงเอ๊ะ หน้าตาก็ขาวๆนะฮะ ขาวๆแล้วก็มีหมวก แล้วก็แต่งชุดเนี่ยเหมือนนักรบจีน นะ อ่าเหมือนเหมือนนักรบจีน อ่าแล้วก็จะมีไอ้ชุดเป็นสีขาวนะแล้วมีประดับแบบดุมทองอ่ะ อ่าดุมทองตามร่างมีปกสนับมีอะไรอย่างเงี้ยอ่าเขาก็เดินไปแล้วเขาก็หันมามองอาจารย์ อ่าเอามองอย่างเงี้ย อาจารย์ก็มอง คงคิดว่าทำไมนี่ตัวเล็กจังวะ <laughs> ไอ้เราโอ้โหโคตรยักษ์ขนาด อ่าแล้วเราพักก็ต่างคนต่างก็ดูกันนะอ่าแล้วเขาก็เดินไปอ่า แต่อาจารย์ตอนนั้นรู้แล้วว่าเนี่ยเทวดาแน่ๆ โอ้เทวดาใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นี่ แล้วก็เพราะอาจารย์เห็นรายละเอียดทั้งหมดนะเก็บได้หมดเลยตั้งแต่หัว จรดเท้านะเครื่องทรงของเขาเนี่ย อ่ามันจะเป็นเหมือนเหมือนจีนอ่ะ นะเครื่องทรงเหมือนจริง แต่แต่ไม่ได้ดูพลุงพลังอะไรงั้นนะดูเรียบๆลอยๆอ่าแล้วก็มีเป็นเครื่องประดับมีสังวาลมีอะไรต่างๆแต่มันออกแนวจริงๆอ่าแล้วเขาก็จะเดินไปทางไหนก็ไม่รู้ แล้วเราก็โอ้โหใหญ่มากแล้วก็เดินไปจากกันไปนี่เพราะฉะนั้นก็เลยรู้ว่าเทวดาเนี่ย ยักษ์ใหญ่จริงๆนะใหญ่กว่ายักษ์ธรรมดานะใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นพระอินทร์เนี่ย ปรากฏว่าพระอินทร์นั่งอยู่ปุ๊บก็โอ๊ะ แล้วทำไมมันจากฟูๆเนี่ยนะฮะนุ่มๆเนี่ย ดันขึ้นมาเลย ดันขึ้นมาเลย อ้าว อ่าจากมือที่นั่งอยู่อ๋อ อ้าว แล้วแข็งด้วยนะฮะอ๋อทำไมเป็นอย่างนี้ เอ๊ะมีใครจะต้องการให้เราเคลื่อนที่จากที่นี่หรือไงเนี่ย นะก็เลยใช้ทิพจักษุของท่าน มองลงไปที่โลกมนุษย์ แล้วก็ได้เห็นใคร อ่าพระมหาปาละเถระนะฮะ ได้กำลังลำบากอยู่เพราะไม่มีใครนำ อ่าแล้วก็รู้ว่าอ้าวไอ้หลานไปทำบาปหนีไปแล้ว ก็เลยเอาละถ้าอย่างนั้นถ้าเราไม่ลงไปนะอืม หัวเราจะต้องแตกเป็นเจ็ดเสี่ยงอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นลงดีไหม ลงฮะ ไม่คุ้มกันกับหัวแตกเป็นเจ็ดเสี่ยง ก็เลยลงไปแล้วก็แปลงกายเป็นเหมือนคนธรรมดานะฮะ ก็เลยบอกว่า อ้าวพระคุณเจ้าจะไปไหนอ่ะ อ๋อเราจะไปที่เมืองสาวัตถีนะ อ่าโอ้ ถ้าอย่างนั้นก็ไปทางเดียวกับกับผมเลยสิพระคุณเจ้าอ้าว ท่านจะไปที่สาวัตถีด้วยเหรอ ใช่ใช่กับผมจะไปที่สาวัตถี อ้าว ถ้าอย่างนั้นก็ท่านก็ไปเถอะไม่ต้องไอ้นั่นหรอกเราเดินช้าอย่ารบกวนเราเลยโอ้โหไม่ได้หรอกนะ ให้ข้าพเจ้าได้ได้บุญเถอะได้พา พระสงฆ์เนี่ยนะนำทางไปนะเพราะฉะนั้นก็อย่าเกรงใจเลย นะให้ข้าพเจ้าได้ได้ได้ทำบุญด้วยเถิดอะไรเงี้ยอ๋ออ้าวได้ได้ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เท่าให้ท่านเนี่ยจับที่ไม้เท้าของเราไว้ก็แล้วกันนะนี่ ปรากฏว่า พระอินทร์ก็เลยจับไม้เท้า นะจับไม้เท้าไว้ แล้วก็พาเดินไป ไม่กี่ก้าว นะไม่กี่ก้าวนะ ก็ถึงเมืองสาวัตถี ทายที่เพราะอะไร ฮะ อันนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วนะ ก็เลยรู้ทันทีว่า นะคราวนี้แวบเดียวเท่านั้นเองก็ได้ยินเสียง มีการร้องประโคมขับร้องอะไรกันอ้าวเอ๊ะนี่เสียงอะไรอ่ะ อ๋อเสียงผู้คนเขาขับร้อง อ่าเพลงกันนะครับ อ้าว แล้วนี่เราอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยอ๋อเรามาถึงสาวัตถีแล้วครับ อ้าว มันจะถึงสาวัตถีได้ยังไงอ่ะ ก็มันห่างกันเป็น เป็นหลายวัน <laughs> เป็นสัปดาห์เป็นเดือนน่ะกว่าจะเดินถึงแล้วนี่มันอะไรกัน นะไม่กี่ชั่วโมงถึงแล้วนะอ๋อพระคุณเจ้าอย่าไปสนใจเลยฮะผมมาทางตรงฮะมาทางตรงทางลัดมันเร็ว พระเจ้าว่าโอ้ลัดยังไงเร็วยังไงมันก็ไม่ได้นะ <laughs> จากเดือนหนึ่งเหลือแค่ ครึ่งวันเนี่ยนะมันไม่น่าเป็นไปได้ <laughs> ก็เลยรู้แล้วว่า คนที่เดินพาไปเนี่ย ไม่ไม่ ไม่ใช่คนแน่นะแต่เป็นเทวดามาช่วยแน่นอนนะท่านก็เลย ถ้ายังไงก็ ขอบใจ อะไรอ่ะ ขอบใจท่านมากเลยนะเพราะเทวราชอะไรเงี้ยก็รู้ว่าเป็นเทวดานะ ก็ไป ปรากฏว่าน้องชาย ได้เห็น แค่น้องชายเห็นเท่านั้นเองเห็นพี่ตาบอดโอ้โห ลงกิ้งหลายรอบเลย นะฮะอ่า อ่าเกือกกิ้งโอ้โหแบบอะไรอ่ะ เจ็บปวดอะว่าทำไมพี่ชายต้องลำบากขนาดนี้ดูเลยโอ้ย แล้วก็สร้างศาลาให้พี่ชายอยู่ด้วยนะฮะ ก็หลังจากนั้นก็ไปอยู่นะ คราวนี้เราไปอยู่เสร็จมีกุฏิใหม่ที่วัดพระเชตวันก็ได้อยู่เรียบร้อยแล้วนะฮะและท่านก็บรรลุธรรมเรียบร้อยแล้วก็ ไม่มีอะไรก็เดินจงกรมนะ คราวนี้ฝนวันนั้นเนี่ยมันตกใหม่ๆเมื่อฝนตกใหม่ๆก็จะมามีไอ้แมลงเม่านะมีมาบินเต็มไปหมดเลยแล้วท่านก็เดินจงกรมไป อ่าเดินจงกรม ปรากฏว่าเมื่อท่านเดินจงกรมไปแมลงเม่ามันก็จะบินมายุ่ยเยี่ยไปหมดก็ต้องเหยียบบ้างนะเหยียบบ้างอะไรบ้างก็เหยียบไป ปรากฏว่า มีพระภิกษุก็มาเห็นนะ มาเห็นโอ้โห ใครมาเดินจงกรมเนี่ยไม่มีความระมัดระวังบ้างเลย ดูสิโอ้โหเหยียบสัตว์ตายไปมากมายมหาศาลขนาดเนี้ย นะใครอ่ะใครอ่ะ เนี่ยสักพักหนึ่งพวกพระที่เป็นอุปถาก พระคุณเจ้าเนี่ยก็มาบอกอ๋อเอ่อท่านเอ่อพระเถระ เอ่อมหาปาละ ครับกับผม เออนี่แล้วทำไมพระมหาเถระเนี่ยทำไมถึงไม่รู้หรือไงว่าต้องระมัดระวังในการเดินเนี่ยโอ้โหนี่เป็นยังไงอ่ะตายเพียบไปหมดอย่างนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เดี๋ยวต้องไปเข้าเฝ้าพระเจ้าหน่อยแล้วเลยฟ้องนะฮะ ในที่สุดก็ไปหาพระพุทธเจ้าเลยนะแล้วก็บอกว่าเนี่ยพระมหาเถระเนี่ยได้ทำผิดมากมาย นี่ดูสิเหยียบ เนี่ยเหยียบสัตว์ตายเนี่ยเป็นหลายร้อยตัวเลยนี่อย่างเงี้ยทำไม่ถูกนะผมก็เลยต้องมาบอกพระพุทธองค์พระเจ้าข้านี่ก็เลยเรียกมหาเถระมานะ อ่าท่านเหยียบนี่จริงหรือ อ่าไม่ไม่ไม่ น่าน่าจะเป็นเช่นนั้นพระเจ้าค่ะนี่ อ่าก็เลยบอกว่า สิ่งที่ท่านไม่ได้ตั้งใจเนี่ยอ่ามันไม่มันไม่เป็นผลหรอกนะ แต่ถึงไม่ได้ แต่ถึง ตั้งใจแต่ไม่ได้ทำก็เป็นบาปเหมือนกันนี่ แต่เมื่อ เหยียบไปแบบไม่ได้ตั้งใจเนี่ยก็ย่อมไม่บาปนะเพราะฉะนั้นไอ้ที่เหยียบไปนั่นนะก็คือไม่ได้เป็นบาปอะไร เพราะว่าตั้งใจไหมฮะ อ่าเพราะฉะนั้นศีลอยู่ที่เจตนานะเจตนา เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้เจตนาเนี่ยก็จะไม่ผิดศีลนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็มีคนถามว่า แล้วทำไม พระมหาเถระ มหาปาละเนี่ยทำไมถึงตาบอดนะ พระคุณเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า ก็ลูกของเราเนี่ยได้ทำกรรมเอาไว้ในปางก่อนนะเขาก็ย่อมรับผลกรรมของเขาในบัดนี้ มันเป็นเรื่องธรรมดานะ หลายคนก็อยากรู้บุรพกรรมของ พระมหาปาละ ว่าในการก่อนเนี่ยได้ทำอะไรไว้นี่ ก็ย้อนกลับไปในสมัย ก่อนพุทธกาลนะฮะ ปรากฏในสมัยนั้นเนี่ยมีหมอคนหนึ่งซึ่งเป็นคนเก่งมากนะฮะ รักษาโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยได้ได้อย่างมากเลยนะฮะ แล้วก็มีหญิงตาบอดกับลูกน้อยนะฮะอ่าปรากฏว่าหญิงตาบอดกับลูกน้อยเนี่ย ก็ ก็เดินผ่านมา แล้วก็ได้ได้รู้ข่าวว่าโอ้โหมีหมอเทวดา รักษาเนี่ยหายเลยอะไรเงี้ย ก็เลยมาให้รักษานะ อ่าแต่ข้าพเจ้าไม่มีเงินไม่มีทองอะไรอ่ะท่านหมอ เหรอ แต่ข้าพเจ้า ขอร้องละถ้าท่านหมอรักษาข้าพเจ้าให้หายเนี่ย ข้าพเจ้าและลูกจะยอมเป็นทาสีของท่าน คือยอมเป็นทาสนะ แต่ขอให้รักษาให้หายเถอะท่านหมอ อ่ะเอาเดี๋ยวจะรักษาให้นะ แล้วก็ทำการปรุงยานี่ทำการปรุงยา เมื่อปรุงยาเรียบร้อยแล้วก็ได้หยอดไปที่ตาของ หญิง หญิง แม่ลูกอ่อนคนนั้น หยอดไป ไม่ไม่เท่าไหร่หายเลย ลืมขึ้นมาฮะ ฮะมองเห็นแล้ว อ่า ในที่สุดหายไหม หาย เมื่อมองเห็นแล้วเนี่ย คราวนี้นะ ก็จะทำทีว่า จะไม่ยอมเป็นทาสแล้ว นี่เพราะว่ามองเห็นแล้วไง ก็ คือว่าข้าพเจ้าอาจจะต้องไปทำธุระอะไรที่ มันควรจะทำแล้วมันยังทำไม่เสร็จก่อนแล้วก็ เอ่อเรื่องอื่นค่อยๆว่ากันนะท่านหมอนะคงต้องไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ เออ ปรากฏท่านหมอรู้ทันทีเลย ว่า ยอมเป็นทาสไหมฮะ จะไม่ยอมแน่ อ่า เบี้ยวกันแล้วนะ ท่านหมอก็เลยมีความคิดว่า อ้าวล่ะ ถ้าอย่างนั้น ก็ควรจะกลับมาบอดเหมือนเก่าเถอะ นี่ เออ แม่นาง ถ้าจะไปเนี่ยนะ ก็ไปได้ แต่ก่อนไปเนี่ยอาจจะต้องหยอดอีกสักรอบหนึ่งอะนะ อ่า เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับมาเหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนไปก็มาต้องหยอดซ้ำอีกทีนะ ไม่ใช่หมายถึงว่ารักษาครั้งเดียวมันจะหายทันทีนะ มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก อ๋อ ต้องหยอดซ้ำด้วยเหรอคะท่านหมอ ใช่ใช่ต้องซ้ำ ปรากฏว่าตกเย็นก็มาซ้ำ อ่า อ่า นอนนะ อ่า พร้อมแล้วนะ หยอดไปวูบโอ้โห เหมือนไฟลุกที่ตา ผลเป็นไงฮะ บอดสนิท นี่ แล้วก็ เอ้า ทำไมท่านหมอ มันทำไมเป็นอย่างนี้ อ๋อ ที่มันเป็นอย่างนี้นะ มันเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ทำตามสัญญาก็ได้นะ อ่า โรคมันเลยกลับคืนมานะ อ่า ถ้าทำตามสัญญามันก็คงจะหายไปแล้วอ่ะ แต่เนี่ยแปลว่าเราต้องไม่ทำตามสัญญาแน่เลย มันถึงได้กลับคืนสู่สภาพเดิม เอาล่ะ เดี๋ยวไปก่อนแล้วกันนะ นะ เพราะฉะนั้นด้วยบุรพกรรมนั้นนะ ที่พระมหาเถระเคยเป็นหมอในอดีตชาติ แล้วก็ตั้งใจทำให้เขาตาบอดนั่นแหละ จึงเป็นกรรมที่ทำให้ตัวเองนั้นต้อง ตาบอด นี่ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็คือว่า เรื่องพระมหาเถระนะ ก็จบลงตามนี้นะ โดยที่เราได้รู้ว่าบุรพกรรมของ อ่า ของพระมหาเถระเนี่ย ก็ ก็คือท่านทำของท่านไว้ นี่ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เราจะรู้สึก เป็นปกติไหม อ่า มันก็เลย มันก็เลยเป็นปกตินะ เออ แต่ถ้าท่านไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วบอดนี่เออ ไม่ปกติถูกต้องไหม อ่า แต่เรามารู้ทีหลังว่าเออท่านบอดเราก็เสียใจนะ แต่ปรากฏเราไปรู้ทีหลังว่า อ้าว ท่านไปทำให้คนอื่นเขาตาบอดเอาไว้ด้วยความตั้งใจ นี่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลางๆ เหมือนกันพระอรหันต์เนี่ยที่อยู่บนนิพพานแล้วเนี่ยที่เขาไม่กลับมาเกิดอีกเนี่ย เขามี เขารู้กับเห็นนะ อ่า เขารู้กับเห็น แล้วเขาก็ อะไรอ่ะ แล้วเขาก็เห็นว่าเออคนเนี้ยได้ทำกรรมไว้ และในอนาคตก็เขาก็ต้องรับกรรมนี้ เขาก็เลยรู้ว่าเออทุกอย่างเป็นไปตามกรรม อ่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมอะไรทำนองนั้น มันก็เลยไม่มีเหตุใดที่จะต้องอยากหรือจะช่วยหรืออะไรไม่ต้องนะ เป็นประมาณนั้น เอาล่ะ เพราะฉะนั้นสรุปก็ จบนะ จบไม่ซับซ้อนเลย